สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนในใจหลายๆคนนะครับเนาะ อ่าเอาไม่ได้เจอกันน่าจะวันสองวันแล้วนะครับเนาะโอ้ยนะช่วงนี้มันยากเวียกครับเนาะนี่ครับวันนี้จะมาแนะนำเมนู signature ประจำวันนี้ก็ว่าได้ครับเนาะ โอ้ยนะไม่โลกสวยนะผู้สาวสำนายไม่โลกสวยนะครับแต่ยังได้แฟนสวยเหมือนกันผู้เจ้านั่นละ นี่ครับเขาเรียกว่าปลาไหลครับนะโอ้ยจะอ่อมปลาไหลแซ่บๆให้กินนะครับนะ by เชฟกระทะห้างกว่าครับเนาะ กระทะห้างก็ห้างไปนะแต่ผมห้างกว่าครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศบ้านนอกของนาเราจะประมาณนี้ครับขิงข่าตะไคร้เตรียมให้พร้อมครับนะโขกเข้าไปครับบอกเลือกบัวให้ดูหางครับเลือกนางให้โอ้ก็เป็นสาวน้อยดูดูแม่โอ้ตกคำมาครับนะอ่า <laughs> โอเคผมจะเขาเรียกว่าโขกนะครับเนาะขิงข่าตะไคร้เตรียมให้พร้อมนะครับเนาะโอ้ยอยู่คนเดียวก็เสียวซิดซัดครับเนาะ โอ้ยเนาะรับสมัครแม่บ้านครับไม่คุณสมบัติไม่ต้องอะไรมากมายวุฒิไม่ต้องครับนะหีเขี้ยวอย่างเดียวครับผมมักสั่นครับ ไอ้กันรอดเนาะ <laughs> คุณสมบัติไม่อะไรมากมายนะ สมบัติก็ไม่มีอะไรมากมายนะติดถนนลาดยางครับเนาะพอจะได้แล้วเนาะ นี่กับหลังซอกบังไปไงนะครับเนาะ นั่นแหละ อ่าคุณสมบัติผู้หญิงที่เข้ามาไม่ต้องอะไรมากหีเขี้ยวอย่างเดียวผมมักครับเนาะ นั่นแหละ ผู้ชายไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษครับเนาะถ้าผู้หญิงไม่ดัดจริตก็ไม่มีสิทธิ์มารีดพิษงูอย่างผมครับเนาะป้าจ้ะไอ้กันร้อนเนาะ อ่ะโอเคนะครับเนาะโอ้ลืมเป็นตาดำครับเนาะ นี่ครับเลือกวัวให้ดูหำโอ้ไปดูหางครับเนาะโอ้ดูหำพะนะ เลือกนางให้ดูหีโอ้ดูหางโอ้ดูหีไป <laughs> ขอยับหยาบ ดูแม่ครับเนาะ นี่ครับเราจะเรียกว่าอ่อมแซ่บๆครับจะอ่อมนี่ครับปลาไหลครับอย่างที่ผมบอกไม่โลกสวยนะครับไม่ติดรูไม่ติดเลยติดคนสวยอย่างเดียวที่ผมบอก ไป นี่ครับนะโอ้นี่ครับบรรยากาศบ้านนอกห้องนาเราจะประมาณนี้ครับน่าจะช่วงสองทุ่มโดยประมาณการครับเนาะฟังครับ โอ้ยเสียงเขียดร้องบรรยากาศน่านอนครับเนาะ นะครับโอ้ยน้ำตาจะไหลหลั่งอีกรอบ ไปเด็ดไปจะสี่แซ่บไปทุกคนผู้ชมมาเป็นปะ มันก็วายอยู่ด้วยนี่ <laughs> ขออนุญาตหยาบโรนอีกครั้งนะครับนะขออนุญาตแต่งตัวไม่สุภาพนะครับเกงขาสั้นไม่ว่านะครับเนาะ อ่ะ โอ้นี่ครับขั้นตอนแรกนี่ครับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเตรียมพร้อมเป็นจะโขกนะครับนี่เราจะผัดเรียกว่าอ่อมเอี่ยนนะครับเนาะ เมนูวันนี้นี่ครับมันจะมีอ่อมเอี่ยนแล้วก็ มันจะผัดผักกระเฉดนะครับ กระเฉดหมูกรอบไม่เอาครับเนาะ ผมกินมังครับเนาะไม่กินเนื้อสัตว์ครับช่วงนี้งดครับโอ้ <laughs> มันบ่มีหมูครับเนาะ เป็นไงครับไม่ต้องสีแซ่บไม่ต้องคนไม่จากก็เป็นสีแซ่บอยู่ตัวน่ะ อ่ะโอเคครับ ขั้นตอนต่อไปครับนะดูกันยาวๆรัวๆไปเลยครับเนาะโอ้ยดูกันให้ไม่หีไปขำแฉะไปเลยครับเนาะ เราจะก่อไฟได้แบบที่พี่น้อง นะครับเนาะปฏิดังไฟเลยครับเนาะบรรยากาศไม่ติดรูไม่ติดรวยอย่างที่ผมบอกครับมาติดหีโอ้ไม่ติดคนสวยอย่างเดียวอย่างที่ผมบอก ขออนุญาตดังดังไฟนะก่อไฟนะครับเนาะ เด็กเห็นจังสี่บ่ธรรมดาได้ครับนะไม่ใช่ไฟแช็กไม่ใช่ไม้ขีดไฟครับ โอ้ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับโอ้ ที่บ่ติดระบาด <laughs> เสียฟอร์มแต่ว่า นั่นครับนะ ไฟลอยคอยรัก ฝากซิงเกิลใหม่นะครับอย่าอมอย่าอมถ้ามันอยู่คมคอ อย่าอมเลยเนาะ โอ้ยผมเขินแต่ว่าโอเคแป๊บนึงครับเราจะดังไฟได้บ้าง โอ้ location นี้ไม่ค่อยดีครับเอาใหม่ครับเปลี่ยน location นะเขาเรียกว่าเปลี่ยนโลครับเนาะ นี่ครับดูกันยาวๆรัวๆเดี๋ยวผมจะดังไฟได้ครับบัดนี้โอ้ยหนักไปแต่ได้ตนซาดวะผมไม่ใช่เป็นคนตะลิตนซาดครับเป็นคนเป็นตะสีแซบครับไม่ได้เป็นตะลิตนซาดนะ อย่ามาใช้คำว่าเป็นตะลิตนกับผมนะครับผมไม่ใช่เป็นคนตะลิตนผมเป็นตะสีแซบครับเนาะ ไป <laughs> ขออนุญาตหยาบโรนอีกครั้งครับนี่ครับ นี่ครับโอ้ยเนาะ เป็นไงครับบรรยากาศบ้านนอกคอกนาเราก็จะประมาณนี้ครับเนาะผมเชื่อว่าหลายคนหลายท่านคิดถึงบรรยากาศบ้านนอกคอกนาเราครับนี่แหละฤดูนี้ก็เรียกว่าฤดูทำนาครับมานะไม่ต้องมาเด้ว่ามันมาตั้งแต่ฤดูเกี่ยวข้าวได้ครับเอาเงินไปใส่หนีราคางวดรถบ่แม่นเด้ ฤดูนี้แหละที่เขาต้องมาครับมาเทในเห็นหน้านี่ครับเนาะว่ามันย้ำได้แก่ย้ำนั่นครับมันจะรถเกี่ยวข้าวไปนะโอ้ยไม่อย่างนี้มาขายข้าวไปใส่หนีงวดรถ โอ้ยนะไม่แนะนำครับอย่าติดหรืออย่าติดเลยครับนะติดหีโอ้แมนแมนอยู่อย่างเดียวอย่างที่ผมบอกครับเนาะ ไม่ต้องสิไปติดแต่รถหรูโอ้ยได้ออกมาก็ซ้ำนั่นแหละครับเนาะ ผมยังบ่ออกครับในขณะผมรวยปานนี้เลย หน้าผมติดถนนลาดยางด้วยครับที่ผมหลังสว่างผมยังบ่ออกเลยครับ ผมสิไปสนใจก็รถแครอทแคแลเหมือนกันครับเนาะ นี่แหละครับ ดังไฟครับโอ้ยนะนั่น ออกทำไมรถออกที่กันบ่ได้สนใจอิหยังมากมายกันออกไปตั้งแต่เจียวไปสิไปขายเขามาเปลี่ยนแต่ยางรถผมก็หักแตกตายแล้ว นี่ครับนะผมไม่ติดหรือไม่ติดเลยติดหีอย่างเดียวอย่างที่ผมบอกครับนะ <laughs> ไม่ขออนุญาตหยาบโลนครับนะอีหลีเลย นี่ครับนะ ออกมันออกได้ครับต่อไปคุณจะทำยังไงเปลี่ยนยางยกเกียร์ยกคาดโอ้ยเงินน้อยซะบ่ถึงเลย โอ้ยผมไม่สนกับไปจะรู้จะรวยเอาเหอะ ตามใจคุณนะตามสบายอารมณ์คุณท่านผู้ชมนี่ครับผมดูสิละเขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงครับอยู่แบบสมถะก็ว่าได้ก็ไปเบิ่งเฮ็ดผมในหลังสว่างพุ่น นับที่ถนนลาดยางอีกต่างหากผมสิเงือดเสร็จแล้วบ่ได้ออกออกรถผมสิว่าอยู่ว่า ยามใส่งวดหนี้รถหนี้งวดรถไม่ต้องปวดหัวปวดสมองโอ้ยบ่สิสนใจแล้ว หนี้ธกสไม่มีครับนะหนี้เงินกู้ก็ไม่มีครับนะโอ้ยมีแต่หนี้อิหยังวะ มีแต่หนี้ไม่เจ้าล่ะ อ่านี่ครับนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจเป็นห่วงเป็นใยคือเก่าครับนะจากผมนี่ละ ดังไฟครับนะโอ้มันแบบตะลิตนซาดบ่มื้อเจ้าว่า เราไม่ต้องใช้คำว่าลิตนซาดครับผมไม่ได้เป็นคนตะลิตนซาดผมเป็นตะสี่แซ่บครับเนาะบอกเท่านั้นแหละ ขั้นตอนต่อไปมันจะเรียกว่าเอียงวะ ไอ้ก็ร้อน <laughs> เขินตัว ทำทะลามทะลามทำทำทำหม้อครับผมเป็นคนติดหม้อครับเนาะ หน้าหม้อโอ้แมนหน้าหม้อครับนะ เอาเบิดพี่น้องลูกปานา นี่ครับน้ำครับน้ำอย่างดีเลยครับนั่นครับ แต่ละตัวสัตว์เนาะเป็นแต่ละตัวที่ผมเป็นแต่สีเสียบเนาะเป็นแต่ละตัวสัตว์เดี๋ยวนี้ครับ นี่แหละผมจะตั้งหมอได้ครับโอ้ยเนาะชีวิตผมคืออาภัพเลยครับเนาะโอ้ยเนาะแต่ละตัวสัตว์ดี โอ้ยเนาะ ตัดสินไรครับผม โอ้ ขาดคนรู้ใจครับน้องรับสมัครคนรู้ใจครับน้องไม่คุณสมบัติไม่ต้องปริญญาตรงปริญญาจะหีเขี้ยวอย่างเดียวผมมาครับเนาะ นั่นแหละ <laughs> ไอ้ก็ร้อนเนาะ ขั้นตอนต่อไปยังหวะ นี่ครับโอ้นี่ นี่ครับ ขิงข่าตะไคร้เตรียมให้พร้อมครับนะคุณ ผู้จัดการปรุงได้ครับมัน เป็นไงครับขออนุญาตแต่งตัวให้สุภาพนิดเป็นสีแซ่บนู่นแหละ เป็นน้ำแบบครับพี่ อ่านี่ครับเราวันนี้มามาเยี่ยมมายามคุณน้าจิกเขาครับโสดกระโดดกำแพงวัดข้อดีไม่มีเมียครับข้อเสียไม่ค่อยมีตังค์เที่ยงครับผมเนี่ย แต่สิมีกับมีรอครับผมมีคนครับนั่นแหละ อย่าอมอย่าอมถ้ามันคมคอ อย่าอมเลยนะ พี่ขอให้เธออย่าอม โอ้ไม่ได้แก้มาคนละ โอ้ ขั้นตอนต่อไปครับเนาะขิงข่าตะไคร้ผมเตรียมพร้อมมันนี่ครับ นี่ครับโอ้ดีครับเนาะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปครับเนาะ ที่โอ้เนาะผมก็ลืมข้าวโอ้ใส่เบิร์ดเลยครับเนาะผมว่า ผมจะผัดกระเฉดอีกทีหนึ่งครับเนาะ เป็นไงครับโอ้ผมคือขาขี้เมียเนาะ แต่เลยตัวทราบให้ท่านผู้ชมเชื่อรับ ไม่ต้องมารีตอนข่อยดอกกับมันเป็นตัวตะลิตัวขับเป็นก็เป็นตัวสีแซ่บ แซ่บไป หลายคนจะถามผมว่าโอ้ทำงานทั้งวันทั้งเวนทั้งเวนไปนะโอ้ยต้องมาหยาดเบียวครับเนาะเห็นผมไปงานเบิดมือเบิดเวทเนี่ยโอ้บ่ยอมพักยอมผ่อนดีดเพราะอะไร ผมจะบอกผมจะตอบทีเดียวเลยนะครับเนาะแล้วมันจะดีดแตดผู้เจ้าล่ะครับว่าเราคนขยันหมั่นเพียรอย่าถามมีนะผู้สดน้อยและอาซิมมามาอากงพวกนี้ หาว่าคุณรู้จักทำมากินมาว่าดีดดีดเดี๋ยวมันจะดีดแตดผู้เจ้าละ รู้เรื่องนะไม่ต้องถามผมบ่อยนะครับเนาะ ถ้าถามผมว่าดีดผมจะเลียดเลยป่ะทีนี้ คำกระดีดสองคำกระดีดเขาเรียกว่าคนรู้จักทำมาหากิน เลียดแตดผู้เจ้าโอ้ดีดแตดเขาอย่าได้หยาบคายนะครับเนาะขี้เกียจถามบ่อยไม่ต้องถามนะ อย่าอมอย่าอมถ้ามันคมคอ เพื่อการแก่เหล่าอยู่ครับสุราไม่ดีต่อสุขภาพนะแต่มันดีต่อใจที่ผมบอกครับเนาะเพื่อนแก่ก็มัน ไม่ได้แก่เพื่อนเพื่อนหิวเขาหรอกครับเพื่อนกินเขาได้ป่ะนี่เขาจะแก่ก็แก่รวด ฤดูนี้เขาเรียกว่าฤดูฝนตกนี่เขาฤดูทำนาถ้าไม่ทำนานะครับเฮ็ดก็ออกนะครับไปให้เก็บเห็ดน้ำมันเจ้าเด้อ แต่ก็เก็บซุมื้อเด้อคันก็สิไปเก็บเห็ดด้วยกันเด้อมันจะก็ไปเก็บหลอดมันนะครับเนาะ พอได้แก่แล้วแต่ละมื้อก็ได้ อ่านี่ครับใส่ลงโอ้สาวน้อย ครับ จะแซ่บบ่เจ้าว่า อืมไผเนาะบาดทีนี้ จังบ่ของ มันจะฟ้อนใส่ตัว บุญลูกคอครับเนาะต้องบอกเลยครับอุตสาหยันสัญญาครับเนาะ อย่าอมอย่าอมถ้ามันคงค่อยโอ้คมคอ เป็นไงครับ ผมหาเครื่องมือครับเครื่องมือประกอบนะ โอ้ทำทำทำแทม ผิดพลาดทางเทคนิคไม่ว่ากันนะครับเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นู้นเอาที่นี้ครับเนาะ โอ้ นั่นเดี๋ยวจอบเบิ่งคำใครไม่ได้เห็นนะครับคุณจะบอกนะว่าจะแอบดูเกงในผมไม่ได้เห็นหรอกผมไม่ได้ใส่ครับเนาะ เป็นไงครับ เป็นได้กินนะมื้อเจ้าว่า นี่ครับปลาไหลเขาเรียกปลาไหลผมจะอ้อมปลาไหลที่กินแค่ครับเนาะ อ่านี่ครับเนาะผมไปใส่เบ็ดมาไหนครับเรียกว่าดูดูดูนี่คือปักเบ็ดนะครับเนาะโอ้ไปครับไปเถอะ นี่ครับไม่เลือกงานไม่อดตายที่ผมบอกครับเนาะทุกงานทุกอาชีพมันมีศักดิ์ศรีและมีเกียรติของมันครับเนาะหันไปเถอะ นั่งขาคุยไหนครับไปแดงๆบ่มีเงินจักบาทหรอกครับเนาะ นี่ผม ผมไปทุกอย่างสุดเอาทุกอย่างคนแล้วครับเนาะพรุ่งนี้ก็จะไปตัดข้าวให้นักเรียน ฤดูนี้แหละไปครับเนาะ โอ้ยเห็นหนังสือไม่เมื่อยสิได้เงินเด้ครับเนาะถ้าปากแดงๆนั่งขาคุยแดงขี่ก็บ่มีเงินจักบาทครับ ได้ขายแล้วบ่
บ่
ขายจักบาท ขายจักบาทสิขายให้แต่ว่าต้องมีขายทำงานหน่อยเด้อคนไม่ขายให้ได้ จักโลเท่าไหร่
อะไรบ่
ฮะ
บ่สามสิบ
ฮะ
สามสิบเท่า
นี่บ่
คิดว่าได้เยอะบาทเนาะ
บ่ได้เขาจะโลนี่
เขานี่มันอยู่สามโล
สามโลเพิ่นซื้อโลหกสิบบาท
อืม
ไปขายมามื้อนี้โอ้โทษทีนะครับเนาะ ขาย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 ให้ขายให้ได้อีกกันนั่นล่ะ เอาบ่
เอา
นั่นล่ะ ด้วยเด้อ
เออ
โอเคนะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะครับทำธุระแป๊บนึงครับเนาะ เป็นสีแซ่บบ่มื้อเจ้าว่ะ เป็นแล้วเนาะ